ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโมเขาเรียกว่าคลิปมัดนั่นแหละ <laughs> คลิปก่อนไม่ต้องไปสนนะครับ เพราะพอดีข้อมูลมันเต็มอ่ะ พอดีข้อมูลเต็มก็เลยจะ มา
กันมันนั่งอ้าปากโซก
เล่น
คนเดียว
โหมดคริสต์มาส
คุยเลยแม่มันก็ไปทำงานพ่อก็ไปทำงานมันอ้าปากอยู่บ้านคนเดียว
เดี๋ยวดูกัน เราไปต้อง100 กว่าวิ เราไปต้อง30 กว่าวิแล้วเนี่ย แต่ว่าผมจะไม่ทำคลิปเกิน15 นาทีนะครับ ถ้าเกิน15 นาทีปุ๊บจะลง YouTube ไม่ได้เลย
กินแบบเนี้ยกันเชื้อโรค
แล้วก็
ถ้วยไหนก็เอาเนี่ยเอา
แล้วก็
ไม่หิวก็กินลูกกิน
ขอกินข้าวไปด้วยได้ไหมครับถึงเสียงมันจะไม่ชัดอะ ถึงเสียงมันจะไม่ค่อยชัด ไอ้ลูกหมาออกไปก่อน เอาปล่อยกระทิงโซนไว้เฉยเลย
กินถ้วยไหนเอาถ้วยไหนแบ่งกันเลย
อุ้ย
กินผักด้วยนะยิปโซยิปซีเห็ดเห็ดมันมีประโยชน์ รักษาโรค
อุ้ย
หนูไม่กินอะไรเลย
ศัตรูเป็นระเบิดล่องหนนี่หว่า
โรคแล้วนะ
ไอ้นักไม่คน
คนเมื่อกี้แน่เลย ปลาคนเดียวตายโอ้ my god เกือบตาย
อืม
มันขโมยมาแล้ว
ดีนี่ ผมมองไปทางไหนใน YouTube Squid Game เพียบ
เกมเต็มบ้าน
ขนาดโฆษณายังเป็น Squid Game อ่ะ
โฆษณาเกม
เฮ้ย
ขอสักหน่อยเถอะขอสักหน่อย
ไม่
ขอสักหน่อยเถอะ กูปาโดนอะไรเนี่ย
โอ้ย
เข้าใจปา
เอ้ย โอ้ย
กูขอไปสายขโมย
โอ้ย ตอด
ใครเหรอ จับจับขโมยจับดิ
โอ้ย ผมมึนหัวตึบหมดแล้วเนี่ย มึนตึบอยู่แล้วเนี่ยว่าผมอยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวระเบิดล่องหนมันเต็มๆเลย 28 แต้ม ผมเชื่อเลยว่ามันต้อง ขโมย ตอนนี้ของขวัญของศัตรูไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว แต่ผมจะไปบ้านมันเพราะว่าของขวัญตกเยอะดีอะ
มาสตูแมว
เอ้ย โอ้โห
มาสตูแมวนะของ
อาเมนลี ผมรู้สึกว่าจะเป็นแมวแมวแมวเหี้ยอะไรสักอย่างเลย
ยาว อะไรอ่ะวิ่ง AFK แน่
โอ้ย เดี๋ยว
วัด มันให้สีฟ้าใช่ไหม
ใช่ผมกระโดดขึ้นฟ้าเลยกระโดดขึ้นฟ้าไปเจอซานตาคลอสเลย
คอสเลยนะ ถามจริง จะคอสแบบ
บนฐานผมมีปืนด้วยแล้วปืนเกี่ยวอะไรกับเทศกาลคริสต์มาสตัวเนี่ย
ขออนุญาตทำน้ำแข็งตรงนี้ก่อนดีกว่า
ดันลากเลื่อนมาแล้ว ลากเลื่อนเหรอ แกคิดว่าจะ ลาก เลื่อนเหรอ เดี๋ยวผมช่วยคุ้มกันไว้ฮะ เดี๋ยวผมคุ้มกันไว้ฮะ
หินเศษแก้ว
เดี๋ยว ปืน2กระบอก แล้วใครจะเอากระบอกนี้ล่ะ
ไปขี่หายดิ จะได้ไหม
คิดอย่างนี้ทำอะไรต่อหน้าพลทหารก็ไม่ได้อะ50
โอ้ สวย
ตึง
ทีมศัตรู
บ๊ายบายสวัสดีครับ